เอาละครับ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรามีแขกมาเยี่ยม จากวังน้อยอยุธยาไหมพี่ อันนี้เป็นผู้ปกครองพาเด็กมา อยากจะรู้ว่าทางร้านเราเนี่ยใครว่าติดตั้งจริงไหมทำจริงไหม เดี๋ยววันนี้ เราจะมา พูดในรุ่นของเวฟ 125i ซึ่งเป็นรถที่เป็นเดิมๆเลย แต่ว่า เราได้ทำการใส่สปริงแล้วก็เชื่อม คัดแรงเหวี่ยง แต่ตอนนี้ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราได้ถ่ายทำไป เราบอกว่าเป็นการโชว์กระปุก เอ้ยไม่โชว์กระปุกแต่มีสาย แต่วันนี้น้องๆเขามาไกล ก็อยากจะมีกระปุกแต่ไม่อยากโชว์ เราก็เลยได้สร้างกระปุกซึ่งใบเล็ก ซึ่งสามารถครอบเปลือกได้ อย่างที่เราเห็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เจียอะไรมากครับ เราเจียเปลือกด้านปลายตรงนี้นิดเดียว เพื่อให้มันโผล่มาได้ ส่วนด้านล่าง ก็เป็นเหมือนเดิม ด้านล่างก็เป็นเหมือนเดิม ตรงนี้ครับ อันนี้เราได้ทำการไล่น้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เทสแรงดันเป็นที่เรียบร้อยไม่มีการรั่วซึม แต่เราจะประกอบ อันนี้ไล่แล้วนะครับ แล้วเชื่อมอย่างที่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่เชื่อมล็อกปิดเลย ก็จะเป็นเชื่อม 3.1 2 3จำไว้นะครับ เวลาเชื่อมเนี่ยเชื่อมให้มันเป็นตรงข้ามแนวกัน เมื่อเวลาเครื่องติดเครื่องจะไม่เกิดแรงเหวี่ยง แล้วจะทำให้เครื่องไม่สั่น แล้วด้านล่างเนี่ยเราได้เชื่อมปิดไปแล้ว ซึ่งว่าเราต้องการให้คลิปมันเร็ว คลิปนี้เราจะถ้าเป็นไปได้เราจะให้เสร็จภายในเวลาประมาณไม่เกิน 5 นาที เราจะได้ชมกันเลยนะครับ เอาละ เบนซ์ปิดหน้ากากจะไปถ่ายปลายหน้ากาก ประกอบเลย วันนี้น้องๆเขามา น้องน้องเราชื่ออะไร เราชื่ออะไร เราชื่ออะไร
ชื่อเพียรครับ
ชื่อเปียกเนาะ เป็นไงเดินทางไกลไหม
ก็พอสมควรครับ
หายากไหมล่ะร้านพี่อ่ะ
ก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ แต่นี่คิดว่าเดินทางกันจะนานแค่ถึงชั่วโมงไหมมาถึงร้านพี่เนี่ย
ไม่ถึงครับประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงนะ เออแล้วเรามาทางไหนเนี่ย ทางอยุธยาปะ
ผมมาสายอยุธยาครับ
ไทยเอเชียเลยนะ ก็ไม่ แต่ถ้าเกิดคนรู้ทางก็จะไม่ยากนะ วัดขึ้นบนไป
อันนี้จะ test เลยใช่ปะ
ก็เดี๋ยวเราจะ test เลย ตอนนี้ก็คือให้เร็วที่สุด เพราะว่าเวลาเรามีไม่มาก นี่น้องเขาก็เสียเวลากับเราไป
ท่อใส่เลย
เตรียมท่อเตรียมอะไร น้ำมันเครื่องมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
อุดก้นแทงไว้ใช่ไหม
อุดแล้วใส่ก่อนแล้วกันน้ำมันใส่
กลวย
กลวยไม่ต้องเลยเอาเลย
เสียหากลวยจอมน้ำมันเครื่องให้หน่อย ที่ตามใจเด็กน่าดูเนี่ยคุณสาวพามาจะคุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
มาลองดู
ก็ลองดูนะ เรียนกันหรือเปล่าเนี่ยสามคนเนี่ยเรียนทั้งนั้นเลย
เรียนหมดเลย
เรียนหมดเลยเนาะ
ทางยนต์หมด
ช่างยนต์เอาเลย นี่แหละมาอย่างเงี้ยดีแล้วผมก็ได้
ข้างไหนข้างนี้
บอกเด็กไปด้วยเฮ้ยน้องนี่อย่าลืมเก็บตุ๊กตากลับนะเนี่ย วันนั้นก็บอกไปเที่ยวหนึ่งแล้วตุ๊กตาเนี่ย มันมีค่านะ
เสือกกลับสภาพเดิม
ช่างชอบจำได้ช่างชอบ แต่จริงๆก็ชอบจริงนะเพราะพวกนี้มันมีราคาผมเองผมก็ไม่อยากให้นั่นหรอกก็คืออยากให้
ของแท้ด้วยเลย
ใช่ใช่เราเก็บไว้ครับเก็บได้ยัง
ของฟรี ใส่ยังไปเลยใส่ท่อไปเลย
น้อง ได้ไหม
สตาร์ทมือป่ะสตาร์ทเท้าเหรอโอเค
ตาเท้า
ไม่ได้พ่อได้เหรอ
ได้ดิ ยืนคอเท้าใส่ด้วย
น็อตอยู่ไหน เขาใส่ด้านล่างเลย เข้าไหม
เย็นๆแข่งคือปลายแล้วเอาไว้ลูก
ที่เป็นไอ้นี่ลูกบล็อกอะ
ค้อน
พออยู่ด้านหลัง มีไหม
ขอค้อน
ใส่ขอบ
นั่นแหละอันนั้นเอามาใช้ก่อนเลยเดี๋ยวมันน้องหัว
ไม่ต้องรีบถ้าไม่ทันก็ไม่ทัน ถ้ารีบนักบางทีมันก็ไม่เสร็จหรอก เราเอาเหมือนที่เราธรรมชาติ ถ้ามันรีบเกินไปบางทีมันก็ไม่เสร็จ มันจะไม่สมบูรณ์เอา
ได้แล้วเดี๋ยวค่อยใส่
เติมน้ำมัน
ขอเบอร์12 ด้วย
เติมน้ำมันเครื่องเลยป่ะ
เติมเลย
เติมเลยนะ
ไข่นี้ก่อน
เติมเลย
อย่าลืมน็อตทุกตัวนะถ้าเกิดเราตัวไหนเราใส่แล้วพยายามไขเพราะว่าเดี๋ยวเราลืมจากตรงนี้แล้วเราก็จะลืมเลยน็อตจะหล่นหาย
ไปถ่ายที่พ่อ ไปถ่ายที่พ่อเดี๋ยว
น็อตพักเท้าไข่นั่นเลยใช่ปะ เหลืออีก
นิ่งๆมือนิ่งๆนะ
ฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยว ให้น้องไข่ทางนู้นไข่ด้านนี้ยี่เบนซ์ใส่กู้แบตยัง อันนี้แข่งไปถ่ายทางนู้นกระปุกเราใส่เสร็จแล้วไปด้านนู้น ไปด้านนู้น อันนี้นะครับเราได้ปิดกระปุกไปที่เรียบร้อยแล้วครับเราเจียแค่ปลายโผล่มาแค่นิดเดียว โดยจะมองเห็นด้านในว่ามีกระปุกนิดนี้อยู่นิดหนึ่ง เรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่จะลอง มาแล้วครับ
น้ำมันใส่น้ำมันหนัง
นี่นะครับเนี่ยใช้งานได้แล้วแข่ง
แข่งล้อหลังแข่งล้อหลัง
ด้านนี้ เนี่ยนะครับหมุนได้แล้วนะครับเนี่ย โอเคแล้วครับเราเติมน้ำมันเครื่องแล้วใช่ไหม
เติมเลยยังไม่ได้เติมเลยใช่ปะ
เติมแล้ว
เติมแล้วเติมแล้ว
เบนซ์เอารู้สึกว่าน้ำมันมันจะขาดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรจะลองก่อนเอาหกเหลี่ยมตรงนั้นมาตั้งไฟนี่ตั้งไฟได้ไหมเนี่ยตั้งได้ไหม ตั้งไฟเข้าไปนี่ ตั้งได้นะ ไม่ตามไปโอ้ยพัดตา ขอเบอร์12ขอตัวทีเบอร์12ตัวทีเบอร์12
ใจเย็นใจเย็น
นี่นะ
โอ้ง่ายกว่า เด็กเข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมลองกันนะเดี๋ยวให้เด็กลองต่อ
หมดน้ำมันแล้วพอข้างล่าง
เฮ้ยใจเย็น
พี่เอารถคันนู้นขยับหน่อยต้องคันเลย แค่ขยับคันนี้ลงกัน อันนี้ไม่โดน คันนี้ คันนี้เขาจะจูงลงเขาไม่ขับ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าขับเองเลย น้องมา
ชื่ออะไรชื่อเพียร
เดี๋ยวน้องลองอย่างนี้นะลองจากตรงนี้ไปทางนู้นนะกล้องเด็กถ้าน้องไปทางนู้นนะมันจะไม่เห็น ลองเลยแต่ลองออกตัวอย่างพี่ไม่แค่ลองให้พี่ดูก่อนว่าได้ไหม ระวังนะน้องเอ้ยถนนไม่เคย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่รถเดิมเลยออกได้แค่นี้ก็หรูแล้วเนาะ อันนี้คือสดๆเลยอะไม่มีการตัดต่อยาวๆเลยอะ